โอเคครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งกับ AR Go Live นะครับประจำวันพุธที่ 14 กันยานะครับก็ราคาเมื่อคืนนี้ก็ตื่นเต้นเลยนะฮะลงมาแบบรุนแรงเลยนะครับหลุดแบบ 1,700 ลงมาด้วยนะฮะมันคือเรียกว่ามาจนถึงชน 1,700 อ่ะต้องบอกว่ามาถึง 1,700 เลยนะฮะแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นมานะแต่ยังแบบมีความสุ่มเสี่ยงอยู่เนาะนะครับที่จะแบบหลุดลงไปนะครับยังไงเดี๋ยวลอง ดูข่าวกับทางน้องแชมป์ก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็มีเรื่องเรียกว่าอะไรคือฮาอยู่ดีก็ลงแบบทุกตลาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยยกเว้นพันธบัตรกับดอลลาร์นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปดูสักช่วง ต้นสัปดาห์ก่อนแล้วกันว่าทำไมทองที่มันพุ่งขึ้นมาได้มันสาเหตุจากอะไรนะครับ ก็สัปดาห์ก่อนๆนะครับที่ทาง ECB หรือทางยุโรปเนี่ยเขาประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะ 75% ก็ในขณะที่อเมริกาเขายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร มันก็ทำให้ก็เลยให้เงินอ่ะมันไหลไปฝั่งยุโรปก็ทำให้ค่าเงินยูโรแข็งแล้วก็ทำให้ดอลลาร์ drop ลงมานะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็ถ้าใครยังได้ยินข่าวที่ยูเครนอยู่นะครับ ตอนนี้ฝ่ายยูเครนก็เริ่มยึดพื้นที่คืนกลับมาได้เรื่อยๆนะครับ มันก็เรียกว่าอะไรอะเริ่มให้เกิดความหวังว่าสงครามน่าจะเข้าสู่
อืม
ช่วงการสู้รบท้ายๆแล้วก็ถ้าอันนี้จบลงมันก็ความกังวลเรื่องอะไร เงินเฟ้อต่างๆมันก็น่าจะคลายลงไปได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เรียกว่าอะไรทำให้ ทองคำมันยังลงไม่เยอะ ปกติผมจะให้ดูแต่เงินเฟ้อฝั่งอเมริกาใช่ไหมอันนี้มาดูฝั่งยูโรบ้างดีกว่า ปรากฏว่ามันก็ยังสูงที่สุดในรอบโอ้โหจริงๆทะลุชาร์ตไปอีกนะแต่นี่มันเอามาแค่10ปีก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> พุ่งขึ้นมาแบบโอ้โหหลายเท่าเลย ดังนั้นทองคำอย่างที่บอกครับ มันยังลงแรงๆแบบปักหัวลงไม่ได้ ลงมาทีไรก็มีเนี่ยเจอแรงกระเพื่อมเด้งกลับขึ้นมาทุกครั้งเพราะอะไรเพราะทั้งอัตราเงินเฟ้อฝั่งอเมริกาและยุโรปเนี่ยอย่างที่เห็นว่ามันก็ยังสูงอยู่นะครับ แต่แนวโน้มก็ลดลงแหละเพราะอะไรก็เพราะคนนี้ครับเนี่ยคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยก็พูดย้ำมาตลอดนะเดี๋ยวเราขึ้นดอกเบี้ยนะขึ้นดอกเบี้ยนะซึ่งเขาก็ทำตามที่พูดมาตลอดนะก็ยังไม่มีอะไรผิดคาดนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาพูดอยู่ว่ามีปัจจัยอยู่2อย่างที่เขาจะ สนใจในการเอามาเป็นปัจจัยแล้วกันในการขึ้นดอกเบี้ยก็เนี่ยเงินเฟ้อแล้วก็การว่างงานนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้มันมีประกาศตัวเลขการว่างงานออกมานะครับ
อืม
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตัวเลขเงินเฟ้อหรือ CPI ออกมานะครับปรากฏว่ามันสูงกว่าที่คาดคือเขาคาดว่ามันจะลบ
เงินเฟ้อ
0.1 แต่ปรากฏว่าตัวเลขมันออกมาบวก 0.1 ก็เท่านั้นแหละครับเขาก็เลยกลัวกันว่านายคนเนี้ย
อืม
<laughs> คือเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี้ยวันพุธหน้าเนี้ยเขาจะมีประชุมเฟดอีกครั้งซึ่งเดี๋ยวเขาจะตอนนี้เก็งกันไว้ว่าจะขึ้นแค่ 0.75 แต่ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมันออกมาขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยเขาอาจจะขึ้นแรงกว่า 0.75 ก็ได้อาจจะขึ้น 1% เลยก็ได้หรือมากกว่านั้นนะครับมันก็เลยทำให้
อืม
เมื่อคืนนี้เรียกว่าโอ้โหดาวโจนส์ลงเป็นพันจุด <laughs> แบบลงเละเทะทุกตลาดเลยนะครับเงินไหลไปไหนก็ไหลไปเข้าพันธบัตรกับเงินดอลลาร์นั่นเองครับ
อืมถล่ม
แต่ถ้ามาดูไอ้ระดับเงินเฟ้อจริงๆอ่ะเมื่อวานนี้มันลดลงเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านะคือเมื่อวานนี้เป็นตัวเลขของเดือนสิงหานะครับ ของเดือนอันนี้กรกฎาใช่ไหมมิถุนากรกฎาใช่ของกรกฎาสูงกว่าด้วยซ้ำแต่มันสูงกว่าคาดเท่านั้นเองก็ความจริงก็เล่นง่ายเหมือนกันนะดูว่าเขาก็จะอยากจะคาดให้มันสูง <laughs> ให้มันต่ำๆไว้ ความจริงมันก็ผมว่ามันก็ control ได้ระดับหนึ่งแหละนะโอเค ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสัญญาณที่ความจริงก็เป็นในระยะยาวก็ไม่ดีสำหรับทองคำอยู่แล้วเพราะทองคำเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้สู้กับเงินเฟ้อแต่ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยมันมีแนวโน้มลดลงก็เขาก็เอาเงินไป ลงทุนในไปเก็บไว้ในอย่างอื่นในสินทรัพย์อื่นที่มันให้ผลตอบแทนดีกว่าทองคำนะครับแต่ในระยะสั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมโชว์กราฟเงินเฟ้อเมื่อกี้ให้ดูนะครับ อเมริกาอยู่ไหนนะก็เนี่ยแหละอเมริกา inflation rate ก็ยังสูงอยู่นะครับบวกของยูโรมันก็ยังโอ้โหกว่ายังมันยังไม่โค้งลงมาเลยอ่ะดังนั้นทองคำก็น่าจะลักษณะแบบ
อืม
sideway ต่อไปมากกว่านะแต่มันจะเป็น sideway down นะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเวลาจะเล่นทองคำนะครับว่าเรากำลังเล่นสวนเทรนอยู่นะครับ
อืม
ส่วนอีกตัวเลขหนึ่งที่ นายเจอโรมพาวเวลคนลุงคนเมื่อกี้นะครับที่เขาพูดว่าเนี่ยมี2ปัจจัยหลักที่เขาสนใจก็เนี่ยเมื่อกี้เงินเฟ้อเราดูไปแล้ว อีกอันหนึ่งก็คือการจ้างงานนะครับจะเห็นว่าถ้ามันสูงขึ้นมากๆเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ขึ้นมากก็ได้นะครับเพราะเขาก็ไม่อยากให้คนตกงานเยอะเหมือนกันนะมันจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ลามเป็นปัญหาสังคมอื่นๆอีกนะครับซึ่งอันเนี้ย ตัวเลขล่าสุดอ่ะมันเริ่มกระดกสูงขึ้นมาเรียกว่าโอ้โห เกือบเท่าเรียกว่าเดือนมีนาแล้วอ่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเป็นเบรกเบาๆนะครับให้เฟดไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยแบบพุ่งพรวดเดียวแบบ
อืม ข้างบนใช่ไหม
1.5 2% อะไรเขาคงไม่ทำนะครับไม่งั้นโอ้โห
ไม่งั้นตกงานกันเยอะแน่
เละแน่นะครับดังนั้นก็อุ่นใจนิดนึงแล้วกันว่าทองคำลงคราวนี้มันยังไงอ่ะคือทุกครั้งที่มันลงมามันก็อย่างตั้งแต่ต้นปีทุกครั้งที่มันลงมามันก็จะมีจังหวะดีดให้เราเล่นได้เป็น100
อืม
เหรียญเสมอนะครับ
ครับ
โอเคส่วนเมื่อวานนี้เงินไหลไปไหนทำไมมันลงทุกตลาดเนี่ยไหลมาเนี่ยอันนี้เป็นผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกาอายุ10 ปีนะเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ขึ้นมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่เดือนอะไรมิถุนายนสิงหานะ <laughs> ขึ้นไม่หยุดขึ้นเรื่อยๆนะครับและที่ขึ้นมากกว่าเมื่อวานนี้ดอลลาร์เปี้ยงเดียวครับโอ้โหเรียกว่าแบบกินของวันจันทร์ไปเลยอ่ะ นะครับ <coughs> เรียกว่าแรงมากแต่ปกติถ้ามันแรงๆขนาดนี้มันมักจะมีพักระหว่างทางนะดังนั้นก็ไม่แน่ว่าในระยะวันนี้หรือวัน2วันข้างหน้านี้อาจจะมีดีดก็ได้ทองคำนะครับแล้วดอลลาร์ก็อาจจะมี
อืม ครับ
พักๆไปนะฮะซึ่งราคาทองคำแท่งในประเทศอันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหได้รับอานิสงส์จากดอลลาร์ที่มันพุ่งขึ้นมานะ เนี่ยมันพุ่งมาขนาดเนี้ยช่วยมาเยอะเลยปกติทองคำแท่งเนี่ยทองคำโลกเขาเรียกว่าโอ้แบบ
ช่วยจริงๆ
จะหลุด 1,700 แล้วอะ
อืมอืม
<laughs> ทองคำแท่งในประเทศเรายังเนี่ยยังยืนอยู่เรียกว่ายืนแบบยืนนิ่งยืนแข็งเลยนะครับอยู่แถวๆเนี่ยประมาณ
ใช่ใช่ อืม
29,000 ปลายๆนะแถวๆ 30,000 ก็เนี่ยบวกลบบวกลบอยู่แถวๆนี้นะครับก็ยังแนะนำเหมือนเดิมสำหรับทองคำแท่งในประเทศก็ <coughs> เล่นรอบในกรอบได้ไม่รู้กรอบตรงไหนก็เนี่ย เท่ากรอบใหญ่เลยก็เนี่ยประมาณ 29,000 ก็ได้ที่มันเบรกขึ้นมานะครับหรือลงไปลึกหน่อยก็ 28,000 เลย นะครับมองให้เป็นโลแล้วเราตอนนี้เรามีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ก็เนี่ยวัดตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็หารมาว่าเราจะเล่นทุกๆกี่ร้อยบาทนะครับถ้าเอาทุก500บาทก็มี100,000ก็เอามา500มาหารนะครับแล้วก็เนี่ยใส่ไปช่องในโซนที่เรากำหนดไว้นะครับก็เล่นรอบไปเรื่อยๆได้นะครับผมมองว่าน่าเก็บนะเพราะมันก็ลงมาพอสมควรละ <coughs> ส่วนประเด็นข่าว จริงๆมันสัปดาห์นี้มันเหลือแค่ การว่างงานแล้วนะครับวันพฤหัสนี้นะครับตอนประมาณ ทุ่มครึ่ง นะครับ ว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่าหรือเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดหรือเปล่านะครับถ้ามันมากกว่าที่คาดก็เฟดเขาก็อาจจะเรียกว่าอะไรลดความกังวลเรื่องที่เฟดเขาจะขึ้นดอกเบี้ยแรงกว่า 0.75 ลงไปได้แต่ถ้าการจ้างงานมันลดออกมา ตัวเลขมันยังเท่ากับที่คาดไว้หรือน้อยกว่าที่คาดไว้อันนี้ก็น่ากลัวครับว่า <coughs> ทองคำจะลงแรงๆได้อีกนะครับเพราะเฟดก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยแบบปี๊ดเลย <laughs> ก็ได้นะครับ
อืม
<coughs> เดี๋ยวไปดูกราฟกันก็ได้นะครับ
นะครับโอเคครับยังไงต่อตรงกราฟนะครับเดี๋ยวน้องแชมป์เข้าหน้าจอหลักนะครับ
<coughs>
โอเค ครับเดี๋ยวเข้ามาดูหน่อยเมื่อกี้จริงๆมีจุดที่น่าสนใจเดี๋ยวผมขอสไลด์น้องแชมป์อันหนึ่งที่เป็นกราฟค่าเงินทองคำในที่เป็นราคาบาทนิดนึงครับตัวนี้
ครับ
นะครับคือจริงๆปกติเนี่ยโดย nature ของเขาอะตัวทองคำอะเวลาเขาลงประมาณ 1,100 เขาก็มีดีดอันนี้เป็นสถิติ ประมาณ 1,100 นะครับประมาณ 1,100 เขาจะดี
ครับ
1,000 2,000 พวกเนี้ย 1,000 2,000 3,000 เนี่ยพอดีเลยว่าเหมือนว่ามันเป็นจังเหมือนเป็นชุดที่เขาดีดอะนะครับตอนนี้ราคาเนี่ยเวลาเป็น drop ลงมาอย่างเช่นโอเคอย่างเงี้ย drop 1,300 30,000เนี้ย 30,700 อย่างเงี้ยลงมาประมาณ 29,700 อย่างเงี้ยก็คือ1,100ก็จะมีดี อันนี้ก็อย่างที่น้องแชมป์พูดนะครับถ้าเกิดมีการ drop ลงมาเนี่ยจาก 30,250 เนี่ยถ้าราคาเขาลงมาเข้าใกล้เนี่ย 29,250 เนี่ยลงมาเนี่ยนะครับแถวๆเนี้ยนะครับก็ดีนะผมคิดว่านะผมคิดว่าในราคาเนี่ยถ้าหลุด 1,700 ซึ่งตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยตอนนี้ก็คือ เกือบ 1,700 อะนะครับ หลุดไหมผมมองว่าหลุดแล้วนะครับไม่คิดว่าก็คิดว่าคงหลุดนี่ weekly นะครับเรามาดู weekly กันนะครับ อันนี้คือเส้นของ 1,700 นะยังไม่หลุดมา ก็หลายปีนะครับประมาณ2ปีแล้วนะครับก็ถ้าหลุดตรงนี้ก็แน่นอนนะครับจะมีแรงเหมือน sell อะ follow sell นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันจะมีวิธีการแบบเก็งกำไรได้2อันก็คือถ้ามันหลุดลงมาปึ้งนะครับแล้วราคาแบบ อย่างราคาทองคำเอาง่ายๆแล้วกันทองคำเราประมาณ 29,300 แถวนี้ก็แล้วกันเนาะ โอ้โหนี่ตอนนี้อยู่610นะพูดถึงแบบลงไปหลุดไปเลยนะ300ไป400 บาท
อืม
นะครับถ้าลงไปถึงตอนนั้นนะผมก็คิดว่าน่าจะ rebound ได้นะครับก็น่าจะ
ครับ
rebound กลับนะครับเพราะว่าเขา เวลาเขาเป็น sideway down เนี่ยแต่ว่าเขาก็ มันก็ดีดได้นะครับมันก็ลงมาแล้วเขาก็ดีดได้ครับเพราะว่ามัน oversold มากพอลงมาปึ้งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเกิด oversold คือคนที่ถือไว้ตรงนี้ก็จะ stop loss พอกันหมดนะพอ stop loss มันก็เป็นไงครับมันจะมีแรง sell ลงมาใช่ป่ะ
อืม
เวลา stop loss คือเขาขายเนี่ยเขาซื้อไว้แล้วเขาก็ขายทิ้งอ่ะนะครับ sell ทิ้งนะครับเขา
ครับ
sell ทิ้งเลยพอ sell ทิ้งปุ๊บมันก็จะหมดแรง sell นะครับในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็จะหมดแรงขายครับก็
ครับ
แรงแล้วคนที่เขา ขายไว้หรือว่าคนที่เขาอยากจะมารอซื้อเขาก็โอเคไม่มีแรงขายแล้วเขาก็เข้ามาซื้อนะครับเพราะเขาอย่างตามที่ ตัว เขาเรียกว่าพื้นฐานของเขาอ่ะมันยังไม่ได้แบบโหจะลงไปได้เยอะมันไม่ได้ดอกเบี้ยยังไม่ได้ขึ้นอะไรขนาดนั้นแล้วตัว
ครับ
เศรษฐกิจที่มัน recession อะไรแบบนี้มันจะทำให้เขาไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยแบบรุนแรงมากหรอกนะครับเพราะฉะนั้นพอมันรับข่าวปุ๊บมันก็จะ
ครับ
rebound กลับเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นอย่างนี้ นะครับผมก็เลยยังจริงๆผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อในจังหวะตอนนี้เลยแต่ว่าถ้าเกิดย่อลงมาที่แชมป์บอก ซื้อได้นะครับ
ครับ
เป็นแนวรับไกลจากตรงนี้หน่อยแต่ผมก็ต้องเราก็ต้องพูดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็น เราก็มองลงมาตลอดนะตอนนี้ช่วงนี้นะแต่ว่ามองลงนะแต่ว่าลงแล้วแบบย่อก่อนเท่านั้นนะครับจะเข้าซื้อ
อืม ครับ
แล้วก็ rebound ก็ทำกำไรไปเล่นเล่นลักษณะแบบนี้ไปก่อน โอเคถ้าแนวเอาโอเคถ้าสำหรับอันนี้คือที่เป็นบาทนะประมาณนี้คือแบบลงอันนี้คือแนวสำคัญเลย29,300นะครับเพราะว่าตามสถิติแล้วเนี่ยลงประมาณ1,000 บาทเนี่ยอันนี้ก็จะ เป็นจุดที่เข้าซื้อได้นะคราวนี้มาดูตัวที่เป็น ทองคำเองนะโอ้โหแบบน่ากลัวนะครับน่ากลัวน่ากลัวไงวะน่ากลัวจะเป็นเนี่ยแบบนี้ครับ พอหลุดปุ๊บมันมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยนะครับถ้าคือผมมองว่าหลุดนะครับ
ครับ อืม
คือคิดว่าหลุดลงไปแหละนะครับแล้ว ก็ชุดต่อไปก็จะเป็น 1,600 ประมาณ 1,650 ประมาณ 1,630 อย่างเงี้ยนะครับจากตรงนี้นะครับ ก็ถึงจะค่อยซื้อ เดี๋ยวผมขยายกราฟ ก็ตรงนี้นะครับถ้าหลุดตรงนี้มาปุ๊บเราก็ใช้วิธีการนี้ครับตีอย่างนี้เลย นะครับตีแบบนี้เลย เนี่ย คือเมื่อคืนเนี้ยด้วยเทคนิคด้วยอะไรก็เรียกว่าผ่านยากนะครับผ่านยาก พอลงมาเนี่ยจริงๆมันจะลงมาปุ๊บแล้วเขาจะ rebound ครับนี่คือคงไม่ลงขนาดถ้าลงขนาดนี้ก็ชีวิตเลยครับ
ครับ
อันนี้คือมันหลุด1,600
อ่า
มันจะไม่อย่างนั้นนะครับเขา
ครับ
จะลงมาแล้วเขาจะแบบ rebound ขึ้นไปนะครับ
ครับ
มันจะไม่ลงไปทีเดียวมันจะไม่ได้ลงแบบ sharp ลงไปทีเดียวได้นะครับ
อืม
ถ้าลง sharp ทีเดียวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนช่วง เขาเรียกว่าอะไรอะช่วงแบบปี 2013 เลยพวกนั้นมันคือราคามันอยู่สูงมากอะตัวราคาเนี่ยมันสูงมากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะคือบางคนมีลูกค้ามาถามจะลงลึกแบบตอนนี้แบบไม่ใช่นะเพราะตอนนั้นน่ะมันอยู่ในจุดที่สูงนะครับก็แค่ขนาดช่วงนั้นน่ะ
อืมครับ ครับ
นะครับอยู่สูงๆเนี่ยเวลาลงมายัง rebound เลยนะครับลงแรงๆนี่ก็ rebound นะมันจะ rebound มันจะไม่มีทิ่มเปี้ยงลงไปเลยมันยากนะครับ
ครับ
นะยกเว้น indicator อยู่สูงมากๆนะครับซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ indicator เราไม่ได้อยู่สูงขนาดนั้นก็ไม่ต้องกลัว มันอยู่เลียดินเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันลงปึ้งมาเนี่ยมันจะ
ครับ
oversold ทันทีแล้วเขาจะ rebound กลับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นโอกาสนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่ซื้อตอนนี้นะเรารอเขาหลุด
ครับ
โอเค เบื้องต้นก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับไงเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะสัปดาห์นี้ผมคิดว่าการที่มันไม่มีข่าวอะไรแบบนี้ก็คงจะทำให้เกิดความแรงของราคาแบบแรงแบบปึ้งแล้วก็ดีกลับได้นั่นแหละครับก็ลองซื้อแล้วกัน
อืม
โอเคครับเบื้องต้นประมาณนี้ครับเดี๋ยวไงพบกันอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์หน้าเนาะส่วนน้องแชมป์ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับก็อัปเดตฝากอัปเดตท่านผู้ฟังด้วยแล้วกันเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ
อ่าครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ